พบกับช่องทัพภูชาแนลนะครับ ผมอยากให้ FC ได้เห็นนะฮะ FC เนาะ กลิ่นหอมๆ มาจากไหน นี่ ใครเป็นอะไร นี่นะครับ มะละกอเต็มต้นเลย โอ้ <laughs> สวัสดีครับ โอ้ เป็นเผือเลยนะ ฮะ
ขึ้นอ้อย
ฮะ
ขึ้นอ้อยแล้วรถมันลื่น
มันลื่น
ลื่นสะพาน
ได้ย่างเลย
ได้ย่างอบสมุนไพร
อบสมุนไพร จะได้ผิวขาวๆ <laughs> จะได้หายเร็วๆ เนาะ
ช้ำในช้ำผิว
ช้ำในนะ แก้เลือดตกช้ำนะ อันนี้ย่างจักมื้อนี่
มื้อหนึ่ง
มาย่างวันหนึ่งเนาะนะครับ นี่นะครับ
สมุนไพรอะไร สามตัวอย่าง สาม มีใบเบือเป้า ใบเนี่ย ใบยูคาลิปตัส
อันนี้หน้าหนาวพอดี อุ่นๆ เลย สบายเลย
ใบหนาด
ใบหนาดเนาะ ยูคา ใบยูคาลิปตัส แล้วก็ใบหนาดนะครับ แก้ช้ำใน แก้อะไรนะฮะ
สมุนไพรใบเป้า ใบต้นที่
นี่ครับ ดูข้างล่างนะฮะ เป็นเตาเนาะนะครับ ใช้เตาเอา
โบราณ
สองเตา โบราณนะ แบบโบราณโบราณนะครับ ห่มผ้านั่นนะ นะครับ นะครับ หลับในตัวเลย
ฮ้อนเป็นไปได้ครับ
ฮ้อนวะ
ว้าย ฮ้อนแล้วเนาะ น้ำเบือไม้เปะขึ้นมามันก็โอ้ย
ได้ซุบน้ำบ่เบือไม้นะ
มีได้ซุบแต่ว่าผ้าเขา
อ๋อ
ผ้าซุบ
ผ้าซุบนะ
บิดซื้อให้มันซุ่มนะ
อ๋อ
ผ้าเสียน้ำมันซุ่มลง มันก็อาย มันเลยเห็นเลย โอ้ อาย อายทวนๆ ไปเลย
อายอยู่บ่
ว้าย ว่าละ
อ๋อ อายอยู่ อ๋อ ทวนเลย
นอนอยู่ไว้ ปลาเตาอบว่ะ
ครับ นี่นะ ใครที่รถล้ม
อ่ะ โอ้
อ๋อ เกิดอุบัติเหตุ
มื่นสะพานนั่น
มื่นสะพาน
มื่นอ้อยแล้วก็มื่นสะพานมัน แล้วก็มันล้มทับเจอสะพาน แล้วก็เอามาย่างซะก่อน แก้ช้ำในมาเพื่อ
แต่ไหนแต่สู้เพิ่นอยู่พังกะย่าง
บะ เป็น
ย่างก็ล้มขนาดว่ามันวนอยู่ดิ
โอ้
มีแต่คนบาดเจ็บนะฮะ
เออ พอคุยกับ
เอ๊ะ นั่นเลย เอาดู
แหน
เออ เดี๋ยวแหน
โอ้ มันลงพาดเสือกับไม้นี่
คือเดี๋ยวก็พยาพัง
พาดลงเสือกับไม้เลยนี่แหน ค่อยก็พาดลายนะ พอดีเสือกับสะพานรถ ยังยกแหนอยู่ตอนนี้
เอ๊ะ นั่นเลยเหรอ
ฮะ
ฉีดยาบ่
มีทันได้ฉีดแล้ว ย่างซะก่อน
ย่างแล้วไปฉีด
ย่างแก้ช้ำในซะก่อน
คือทางนั้นเป็นหาหมอ ไปหาหมอนะ เขาฉีดยาแก้ปวดทั่วตะโรงพยาบาลนี่ แล้วก็มา มานอนในตรงเปียกๆ ยาแล้วก็กิน
มันยาแก้ปวดซื่อๆ เนาะ
เออ แล้วก็ตื่นเช้ามาน่ะไปฉีดนำหมอสมหมายอันนี้
เออ ข้างนอกก็ยาแก้ช้ำใน แก้นั่นน่ะ เออ แม่น
หมอสมหมายเขาก็บอก ถ้าเป็นไต ไตวาย ถ้าก็ปวดนำหมอสมหมาย
เออ เออ เออ
อันฉีดเข็มนี้ก็ไม่กล้าอีกนะ ไตวาย มันไตจะเละ
นั่นล่ะ ก็มีไปฉีดกับความเป็นไต
ล่ะ เอง
เออ
ไปปลูกพื้นบ้าน
คือเฮาอบสมุนไพรดีกว่า
เออ เออเขาก็บอกนั่นน่ะล่ะ
อย่าไป ข้อยคือเดียว ข้อยเป็นไต ข้อยก็บ่กล้าไปคือเดียว
ถ้าเป็นไตอะนะ เขาจะไป ถ้าเป็นไตนะ ตู้
เป็นไตคือเดียวเราข้อยก็ดี
เข็มหนึ่งเข็ม เข็มไม่ต้องฉีดหรอก พ่อ ไตจะเละ
ยาแก้ช้ำใน เออ
มันผิดไต
มันแฮง ยาแฮง คือยาแก้ช้ำใน ก็มีเลย
มันจะไตเละ แล้วก็ย่างมาดีแล้วนี่
ย่างเอา ย่างสิงเหิงเอา ของผู้เฒ่าเนาะ ข้อยก็ย่าง ข้อยก็ย่างมื้อเช้านี่แหละ
ว่า สองเตา
สองเตาเท่านั้น
นี่ก็ได้เฮาสองเตา
เอาสองเตา
เตาเดียว มันก็ย่างอ่อยๆ อยู่หั่นแล้ว มันเจ็บ เฮาก็ทำไมไม่ได้ขบวนไป ไปเอาหุ่นบาเธอดึกแล้วเธอกินมันคือสีไกลๆ
<laughs>
จักมื้อเราลงได้จักมื้อเรา
ได้สามมื้อสี่มื้อละ
สาม
ว่า
ไปหาหมอเขาก็อย่าไป อย่าไป
โอ้ คนมีไปจะมาว่าคนมีไปละ
ถ้าไปไม่ต้องไป ไตเละนะ ตาไม่ต้องฉีดนะ ฉีดเข็มเดียวแก้ปวดก็แล้ว ไปปวด
แต่ตอนนั้นแล้วมัน
เขาก็เอามาย่าง
เขาเอามาย่างดีกว่า โอ้ สมุนไพร
เขาก็เอามาย่างผู้เดียว อดทนนะตา
เออ โอ้ ถ้าเราล้มคักแท้
ล้มคักลูก ถ้าเจ็บมือนี่ก็ ถ้าก็เป็นไตน้ำ เออ แล้วก็ถ้าก็ผู้เฒ่าเนาะ
เออ ร่างกาย
แล้วก็ไม่ไปเล็กโอจะโลดปั่นเท่าลูกไปเบิดแล้วก็ถ้าก็อยู่แต่เฮือนนักแจ๊กคือเจริตไปเลย แต่ไปย่างเฮือนถ้าไปย่างไม่ได้ไปแล้วเนาะ
เออ
มันน่าไปแจ๊กจริตไปแล้วเนาะ จะว่าเฮาจะไม่เห็นจะว่าได้ไปล้ม
เออ
แล้วก็มาทำไมนะพี่น้อง
เออ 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 เออย่างเอา ย่าง
เอาอยู่คนหนึ่งได้เบอร์เป้าเบอร์ปิ้ว
เอาเบอร์เป้าอยู่ตะนาคนเดียว
นาเพื่อ
นาเพื่อนะ
เอาก็เพื่อเหรอเอาไป
โอ้ มัน
คือเมียเฮามาฟื้น
แต่ว่าเฮาเจ้าก็เอาไปแล้วว่านี่
ก็แบ่งเอาแม่นนะ
มันหลายแท้เด้
ก็เลยคือนี่
นี่ นี่มันอันนี้
แบ่งใบเป้าเนาะ
มันก็เอามาเมื่อเช้านี้
ข้างหลังมาปั่นเดียว
เบอร์เป้าเบอร์หน้าได้อยู่อ่ะ
เบอร์หน้าก็ว่ามาขอแม่ใหญ่ขมอนนั่นแหละ มาขอนำแม่ใหญ่
เออ แม่ใหญ่ใบ
แต่นี่
เพิ่นก็ไปเอาเงินแม่ใหญ่ใบ
มันใบเป้านะ
แต่ว่าคนหนึ่งถ้าได้อยู่แต่นานน่ะ
เอาใบหนานนะ
มันก็ย่างเห็นว่าไอ้ตัวนี้ก็จะฟองเนาะ
ขอแต่ได้มื้อหนึ่งสองมื้อแล้วนะ จะฟ้องเซาไว้อยู่ได มื้อสองมื้อ เละลงเลยเหรอติ
เออ ว่ามันมื่นเกือบบูดเนาะ ไปย่างขึ้นไปก็ไป ไม้ลำมันมันดีออกมาแล้ว ปีนไปห้องลำมันบาดนี้
บึ้มเลยเหรอติ
เออ คนไปแบะอ้อยอยู่ <laughs> ตกก้าวไปอีกเลย มันก็มื่นมาดีสะพานไม้
ไป อย่าไปเด้อ
โอ้ คนมีไป เขา
ไป เขาเลือกไป เขาเป็นไตนะ ไตจะเละนะตา
เออ
แห้งเจ็บแห้งปวดไตเละ ปวดทุน
ย่างเอาดีกว่า
เขาเอามาย่างอยู่ได้ เขาก็ให้ไปเป็นพื้นบ้านนะ
เออ เขาก็บอกว่า
นี่นะครับ ก็ย่างทั้งวันเนาะนะครับ
วันหนึ่ง
วันหนึ่งเต็มนะฮะ
ไปถึงที่ทางเลย
ก็อาการ
เขาก็เอาอะไรมือ
คือพาไปเขาฉีดแต่ยาแก้ปวดทั่วมา
เออ
อาการตอนนี้ของพี่เขาน่าจะเจ็บที่แขนเนาะ บ่าไหล่
เจ็บที่หัวไหล่ มันก็แผลมันก็สิได้ตัวนี้
แผลเหรอ มีแผลเหรอ อื้อหือ นะ นี่นะครับ
มันกระแทกกับไม้
นะครับ ก็ย่างวันหนึ่งแล้วพรุ่งนี้ก็ดีขึ้นเลย <laughs> หายเลย
ร่างกายเฮาแข็งแรงมันก็ดีไว
อ่าฮะ
มันเป็นผู้เฒ่าแน่มันก็ได้ย่างถึง
อ่าฮะ นี่นะครับ ก็ขอให้หายไวๆ นะครับ หายพรุ่งนี้เลย
ครับ
<laughs> นะครับผม ก็ประมาณนี้เนาะนะครับ ก็อันนี้เกิดอุบัติเหตุนะครับ ไม่ว่าจะเป็นรถอะไรต่างๆ อุบัติเหตุทุกอันนะฮะ
ทำงานเนอะ ทำงาน
ใช่นะครับ
ทำงานมันก็
คือการย่างแบบนี้นะครับ รถล้มรถอะไรก็ย่างได้เนาะ นะฮะ
รถหน้าก็ได้ไปจ้างนี่นะ ตำรวจล้มรถ
เออ
เพื่อให้เลือดมันเยอะมีเยอะอะไร
ใช่นะครับ ข้างในมันอักเสบอย่างเนี้ย ข้างในมันช้ำเนี่ย ก็ย่างได้นะครับ
เกิดอุบัติเหตุหกล้มหกเผือ มันคือมันซ้ำมาซ้ำบวมไปเลย คือย่างได้
นะฮะ ประมาณนี้ครับ ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์เนาะ กดซับสไครบ์นะครับ ให้กำลังใจพี่เขานะ ให้หายไวๆ นะฮะ ขอบคุณครับ